สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ M Yamaha นะครับ M-SLAZ นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ชุดสีสวยนะครับผม รถสวยสวยมากนะครับคันนี้ ใครหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดนะครับ รถเดิมๆนะครับคันนี้ ท่อเดิมนะครับ สวยๆนะครับผม มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ชุดสีนะครับผม ชุดสีเดิมนะครับ สีดำส้มนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผม นี่นะครับ มี มีแตกตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม โดยรวมประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ เดิมๆเลย เครื่องดีเครื่องเงียบนะครับผม กระจกยังเป็นกระจกเดิมอยู่นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับผม ทางร้าน service ให้หมดแล้วนะครับ โดยรวมรถสะอาดดีนะครับคันนี้ ตัวไมล์อยู่ สองหมื่นเก้าพัน โลนะครับ เครื่องดีนะครับผม นิ่มๆเลย ตัวรถสวยใสนะครับผม สะอาดเลยนะครับคันนี้ โซ่สเตอร์ใช้ได้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับผม ขี่ดีมากนะครับผมคันนี้ ขี่ง่ายนะครับ นิ่มๆ คันนี้นะครับผม เปิดขายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ